เอาสวัสดีครับ
ผม
สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับผมพามาชมเอ่อรถเอ่อสัปเหร่อครับนี่เอ่อรถที่ เอฟ ซี หลายๆคนรอชมนะครับหรือรอติดตามนะติดเครื่องครั้งแรกครับผม แหมโอ้ทอขวดไหม อย่าไปจี้ขัวมันเด้อจี้ทองแดง เอา ฟรีเครื่องมันก็ได้มีหยังบ่ฟรีเบิ้งเปิดก๊อกเปิดหยังยัง
เปิดเลยได้หน่อย
เอา
หนึ่งสองสามพร้อมเนาะ
มุ้ย เอา เอา โอ้เสียงเงียบมากครับ โอ้เสียงเงียบมากเอ้าฟ้าก็ติดง่ายแหละ
โอ้
ฮะ
อุตส่าห์ว่าดิพ่ออุตส่าห์ว่าดิแต่พี่เกียง
ติดง่ายเลย ใช่ไหมวะ ไอ้ คือพวกเขา คือนิ่มนะวะ โอ้นิ่มมากครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
เงียบโพด
โอ้เงียบโพดเนาะ แต่พันยอนในปูนี่ นั่นน่ะ เร่งเร่งเครื่องจะหน่อยมั้ง โอ้นิ่มโพดเนาะ เบิ้งนี่แต่บ้านเบิ้งแต่บ้านมันมีมันมีโดดเลย กูดำ มันมีโดดเลยว่ะ เนาะ ตัวนึงว่าเนี่ย โอ้มาตรฐานครับพี่น้อง โอ้เสียงเงียบมากครับ ดูอะ นี่ดูท่อพี่น้องดูท่อ ดูท่อครับดูท่อโอ้ เสียงอย่างนิ่มเลยอะ ระบบน้ำมันเสร็จหมดแล้วครับตอนนี้ ว่าไง เล่นอีกเล่นอีกเล่นอีก เออเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับแม้ เอ่อผมก็รอคอยเหมือนกันทุกคนเพราะว่า ผมเอ่อ ทำเองกับมือนะครับเนาะก็ เนี่ย ไปลองยกข้อมั้ง แตะเบิ้งค่อยๆกันเด้อ โอ้นิ่มมากครับพี่น้องตัว โอ้ ย่างนิ่มเลยว่ะ
เอาเรื่องเรื่อง มีก่อนเดินนานก่อน
เออ เดินนาเดินนา
เดินเออเดินนานนะเดินนาน
เอาเท่าละคางวะ
เอาจะได้อ่างเนี้ย ไป
เออ
ไปเอ็ด
สุดเลย เออ ถอย
นี่เลยเครื่องยังเลย
นี่ครับ เอาถอยหลังไปเร็วกลัวป่ะ หน้าสุดๆเลย อีก เออ ทำนี่ละ หลังมัน ดันเดินหน้า โอ้เสียงนิ่มมากครับ ดูอ่ะ โคตรแจ๋วเลยพี่น้อง เงียบมากครับ ระบบครบๆนะครับ ทำนี่แหละหยุดเร็วแล้วนี่ อ๋อฟังพูดเบิ่ง เดินหน้าเดินหน้า ยังไม่ได้ใส่ระบบไฟนะครับ สุดแล้วสุดแล้ว สุดแล้ว เร่งเครื่องเบิ่ง อีก โว้วเจ้า เดิน <laughs> สอง ได้เลย โอ้เสียงนิ่มมากครับ นี่ครับของดีอูปลาเหลาครับผม เบา เบาอีก เบาอีก อีก อีก ดับบ่ พอ ยกคอมึง อย่าคอยเด้อ เออพอพอ พอ พอแล้ว ยกคอมึง เออมันต้องจะชี้ไหม ดูแล้ว ไอ้ควายลง ไอ้ควายลงมึง เออโอ้นิ่มมากครับคือว่า ลงอีก
เรามาจับ
โอ้นิ่มมากครับ ลง ติดแผ่นติดแผ่นหน่อยหนึงตอกท่าจระบี ลงเบิ้ง อีกลงอีก สุดยัง พอยก ยกแห้งเบิ้ง สุดเลย เอาลงไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลงไหมก่อน พอยก โอ้ไปพอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผู้ดำ เอา ขึ้นขึ้นอีกเบิ้ง
เอา
อ๋อค่อยๆลงค่อยๆ
เอา เอา
พอ ไปดับเนี่ยไอ้คันเร่งเจ้าตั้งไปตึงบดมันมาดับ นะ พอแล้วมันเปื้อน อู้นิ่มมากครับ เดี๋ยวจะไปตั้งตัวนี้ตัวนี้ต่อค่ายตัวนี้ไปเดี๋ยว นี่เอาล็อก มันจังสีดับ นี่ละ เอาขึ้นไปเอาขึ้นในสูงจังน้อยมันคำนี่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ของแท้ครับ อู้
ว่าเออ
อย่างเร็วเลยว่ะ
มันปานเยี่ยมนะ
ไปฟ้าเลย
รับปั๊ม
โอ้มีปะเก็นมายากตัวนี้
เอาเอาเอากุญแจมาหามันบ่นบ่ดัง
วางสิบสี่มาเบิ่ง สิบสี่สิบห้านี่ละ โอ้เยิ้มเลยครับพี่น้อง ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวตอกโซ่วิ่งเลย อืมนี่ไฟว่าปลาเราเห็นว่าได้เห็นมั้ย
ว้าย
เออ
กำลังซุ่มอยู่ดินี่
ซุ่มนี่เดี๋ยวตอกโซ่แล่นเลยของมือนี่ของแท้เนาะ เออมวยซุ่มครับปลาเราวะ แน่ๆจะขันแห้งเด้อลังเทื่ออูลิงมันแบนนี่ซื้อ ครับมันแน่นแล้วพอเลย สิบห้าโว้ยมันบ่ได้ดอกพอแล้วโอลิงมันแบน ครับ
มันออกจากที่หนึ่งว่านั่น
เออปอกร้อยสายไฟปอกร้อยฟิวอะไรพวกนั้นแหละสวิตช์ถ้ามีก็ติดติดมาหน่อย ครับครับ ครับครับครับ
อืมใช่
เอาโยนไปตรงกลางก่อนก็ได้เดี๋ยวสางไฟกำลังมาพอดีแหละ เนาะดึงโซ่ตอกล่องแลนมึงเลย อ่ะโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ได้เห็นได้ฟังเสียงกันแล้วเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ
เที่ยงว่าติดต่ำ
นี่ ก็ระบบขาลงขาลอกก็ได้มาแล้วครับครบยึด ทุกอย่างครับจับน็อตนะครับ แต่ว่านี่ใช้ลูกลอกเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนนะแต่นี่ลูกลอกใหม่ซื้อมาไม่ครบครับเดี๋ยวเราซื้อค่อยซื้อมาใหม่ทีหลัง นะครับโอ้นิ่มแห้งว่ะ เงียบกูรถเขาอีกวะสิ เงียบกูรถขนาดนี้เนาะ
โอ
อืม้
ย
บ่มีสั่นเนาะ แข็งโพดเนาะ เออปั๊มยกข้อรุ่นนี้ใส่ดีไปเนาะเร็วดีว่ะ
รถของแท้เลย
อืม นี่ของแท้เลยป๋าบอกนะครับเอ้าโอเคครับพี่น้อง
แต่ว่าปั๊มนกแปดเที่ยล่ะ
อืมขันเทือที่แปดนี่สงสัยสงสัย ขั้นนี้
จากยังไงลงมา
เออ
มาหลุดออก
นี่แหละมันดูแลง่ายเนาะปูเนาะ
กูรถอันนี้
เอามาตอกข้างหลังบ่เพิ่มตอกข้างหน้า
ข้างหน้า
ตอกข้างหน้าก็เดินแล้ว
บ่ตกข้างหลัง
ตอกข้างหลังก็คนดึงนี่แล้วโซ่สั้นๆหนึ่ง
เออ
อืม เอาตอกโซ่ครับพี่น้องมาท่านนี่